สวัสดีจ้าพ่อจ๋าแม่จ๋านี่ อะไรนะพีทมอสเหรอ ย่ามอสย่ามอสถุงละยี่สิบห้าบาท ถ้าถามว่าเอาไปทำอะไรได้นี่มาเดี๋ยวพาไปดูเดี๋ยวดูจัดสวนถาดนี่จ้ะ
จากสวนถาด
แล้วอีนี้ล่ะ
อันนั้นก็ใช่ค่ะ
น่าใช่ยามอส
อันนี้ก็ใช่อุ้ยมันแห้งเหรอไปโดนน้ำแล้วมันก็จะเป็นใช่ไหม
อ่า
อ๋อ ซื้อสักถุงหนึ่งดีกว่า เดี๋ยวไปทำสวนถาด
ใช่
นี่จ้ะ จากอย่างนี้ยี่สิบห้าบาทนะมา ลุกก่อนเดี๋ยวหกคเมนเอ้ย นี่นะอย่างนี้ดูสินะ อันนี้มันมันเหมือนกันไหม
เหมือนเนี่ย
อ๋อมันก็เบาๆเอ้ยมันก็อย่างเดียวกัน
อย่างเดียวกันย่ามอส
เนี่ยอย่างนี้ยี่สิบห้าบาทนะพอเจอน้ำแล้วเอาไปจัดนี่จ้ะพ่อจ๋าแม่จ๋า เวลาเปลี่ยนราคาเปลี่ยน เนี่ย
เอฟสองมาที่เสร็จแล้ว
เห็นไหม รีบๆมากันนะอยู่นี้อยู่ตรงประตูสองจ้ะ เข้าตรงประตูสองเจอเลยนะไหนไหนเอามาดูที่แพงไหมอย่างเงี้ยสวนถาดอย่างเงี้ย
อย่างนี้ร้อยห้าสิบค่ะ แต่ยังไม่ได้จัดนะคะ ยังยังไม่ได้ใส่ยามอสยังไม่ได้ใส่นก
ยังไม่ได้แต่ง
อ๋อมีนกด้วยมีย่ามอสด้วย
มีค่ะมีค่ะ
ยังไม่ได้แต่งเดี๋ยวแต่ง
เดี๋ยวใส่นกใส่อะไรก็สวย
ร้อยห้าสิบบาทไม่แพงอย่างที่คิดเนาะ
ค่ะ
เพื่อนๆมากันเลยจ้ะ อะไรนี้มันบอนไซต้นไม้
ค่ะ มาสั่งมาสั่งค่ะ
มาสั่งดัด
ค่ะ
โอ้กำไรเราลงทุนห้าสิบบาทขายร้อยห้าสิบกำไรร้อยหนึ่งเพื่อนๆว่างๆงานทำกันเลย ถ้าเราไปทำเองไม่คุ้มนะแค่ถาดนี่ซื้อก็ลูกละสามสิบห้าบาทแล้วมั้ง
อันเนี้ยแปดสิบ ถาดอะ
ถาดแล้วนะโอ้
ค่ะแปดสิบ
แล้วทำไมขายถูกแค่ร้อยห้าสิบบาทเอง
โอ้บ้านเราป้า
เอาใส่ให้อันหนึ่งที่ต้นนั้นน่ะ
ใช่
อีถาดนั้นน่ะ
ต้นไหนคะ
แต่งให้ด้วยเลยเดี๋ยวเอาไปเอากลับบ้านเลยซื้อซื้อเลยซื้อเลย เพื่อนๆมาเลยนะร้านผู้ใหญ่แดงจากผู้ใหญ่แดงอยู่ตรงไหนผู้ใหญ่แดงอยู่หมู่หนึ่งตำบลโพตลาดแก้ววัดสนามชัยจับปักหมุดเลยไฟแดงแยกไฟแดงโพตลาดแก้วอ่ะ อยู่ห่างบ้านยายพินแค่ประมาณกิโลเดียวเนาะ
จ้ะ
อ่า
ถ้าไปไม่ถูกแวะมาหายายพินเดี๋ยวพาไปจ้ะ ถ้ายิ่งไปถึงที่ร้านแล้วบอกเขาเลยว่ารู้จักยายพินรับรองเขาคิดราคาแพงเป็นพิเศษจ้ะ
ราคาถูก
<laughs> ถูกอะ เพราะว่ายายพินซื้อของร้านไหนซื้อร้านไหนแพงร้านนั้นน่ะ
เราเรียกโปรโมทราคา
อันแน่นั่นแหละเขาหาว่าปั่นนะที่แต่ไม่ได้ปั่นในนี่ราคาจริงนะเนี่ย อาจจะเอาไปให้หลานเล่น ถ้ากระถางเล็กอันเท่าไหร่ กระถางเล็กอันเท่าไหร่ แปดสิบไว้เอาอันใหญ่ดีกว่า ร้อยห้าสิบได้อันจะเรื่องเทิงเลยนะจ๊ะแค่กระถางก็สวยแล้วจ้ะ โอ้ยนี่กระถางเขียวอุ้ยแต่อีนั้นกระถางสีน้ำเงินสวยกว่านะน่ะ เปลี่ยนใจเอาสีน้ำเงินได้ไหม
ได้
อันไหนเอาสีน้ำเงินสวยกว่า เดี๋ยวมาเดี๋ยวมาดูขอจัดกันนะไม้มีเยอะนะในร้านอ่ะเจพินได้ขุนช้างไปต้นหนึ่งแล้วจากขุนช้างขายอยู่สามร้อยบาทจ้ะ
โปรโมทร้านเดี๋ยวกลับมาอีกเที่ยวนึง
นะ ไม่กลับลักเฝ้าอยู่ตรงนี้ถ่ายตรงนี้สักครึ่งชั่วโมงเศรษฐีเรือนทอง ไหนจ้าเอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่อีกอันนึงอันนั้นแหละอันนั้นแหละที่มือแหละนั่นแหละ อันนี้แหละ สวยอันนี้สวยกว่า แล้วมีแล้วมีนกให้อีกใช่ไหม
มีค่ะมีนกมีลูก
มีลูกนกด้วย
มีลูกแดง เม็ดแดง
อ๋อ อ๋อมีลูกแดง
ลูกกันเนี่ยเนี่ยเนี่ย
ลูกแดงลูกแดงให้คนนี้เลย ลูกแดงมีสองลูก
อย่าลืมเอาโคนิมาผมด้วยนะ โคนิมาน่ะ
จ้ะลูกแดงมีสองลูก เจอที่ไหนต้องซื้อมันสวยเดี๋ยวห่อเดี๋ยวไป อาโกนิมาก็เยอะจ้ะไม่แพงกระดาษด่างต้นเท่าไหร่อ่ะ
ต้นละร้อยห้าสิบสองร้อย
ต้นเนี้ยนะร้อยห้าสิบอ่ะ
เจ๊เจ๊จะเจ๊ขายได้
โอกินะว่ามีทุกอย่างจ้ะมีเยอะแยะมากมายหลายอย่างจ้ะ ไอ้นี่ก็มีนะโชคเก้าชั้นก็มีจ้ะ เยอะมากเสริมทรัพย์เสริมบารมีเสริมทรัพย์เศรษฐีเลือดทองมีแต่ของดีๆทั้งนั้นเลยกวางชื่อละ เดี๋ยววันหลังขอไปเที่ยวถ่ายที่บ้านบ้างนะ ไม่ไม่โอ้ อันนี้โคตรรวย โอ้กวางชื่อก็น่าเลี้ยงแล้วนะโคตรรวย น่าสนน่าสนโคตรรวยไอ้ไม้อย่างนี้ก็ไปซื้อของมาเหรอ
ค่ะซื้อ
แพงไหมอย่างเงี้ย
อันละสิบบาท
เนี่ย
จ้า
ว่าเป็นเงินเป็นทองงั้นเนี่ยเนาะ
โอ้โหที่สวนรู้จักกับป้า
อ๋อ แล้วอีนี้หินอย่างนี้ก็ซื้ออีก
ซื้อทั้งนั้นเลย
โอ้ โหเนาะ อันนี้จะเอาไปให้หลานดูเล่นแล้วเราต้องรดน้ำบ่อยไหมอย่างเงี้ย
วันละหนค่ะ
วันละหน อ๋อเม็ดแดงอ๋อเราก็ว่าเม็ดแดงคือเม็ดอะไร อืมนี่แหละคราวนี้อยู่ได้สามวันรับรอง นกขาย
ลูกหลานใช่ไหม
จริงหลานสองคนใครไม่สนเกินหลานและซื้อไอเนี่ยมาให้อ่ะอะไรนะตะบองเพชรสวยๆอ่ะ
อ๋อ
ย้ายย้ายอย่างเงี้ยมันมันมีชีวิตเนี่ยเราต้องเลี้ยงมันเราต้องให้มันกินน้ำ <laughs> แล้วเดี๋ยวเล่นไปเล่นมาย้ายย้ายมันบาดเจ็บนะต้อง
ไอ้ป้านั่นน่ะอยู่หอมอ่ะน้องสาวป้าป่ะ
พี่สาว
พี่สาวเหรอ
จ้ะ
มาขอหนูเป็นเพื่อนหนูก็ไม่รู้จัก
ทักไปเลย
อ่า
นี่ขอเป็นเพื่อนยายพินก็ได้อยากขายอะไรอยากขวากร้านแท็กไปเลยหน้าเฟซนะไม่ไม่ว่า
อืมมาขอหนูเป็นเพื่อนหนูก็เอ๊ะใครจะถามไอ้ดาวอยู่ว่าอยู่หอมเนี่ยใครเว้ย
บอกเลย พี่สาวพี่สาว
อ๋อ
เนี่ยสำหรับเพื่อนๆนะดูนะ เห็นไหม วิธีการหาเงินมันไม่ยากนะคนเราใครที่บอกว่าเงินหายากไม่จริงหรอกเนาะ เงินหาไม่ยากถ้ารู้จักหาช่องทางหากินก็เยอะสมัยนี้มีโทรศัพท์เครื่องเดียว สมัยก่อนเราจะไปร้านไหนเราต้องถามต้องหลงทางต้องนู่นนี่เดี๋ยวนี้ปักหมุด
จ้า
จี พี เอส พาไปได้หมด
จ้า
เราอยากดูไม้ภาคใต้เราก็ต้องขับรถไปไปภาคเหนือก็ต้องขับรถไปเดี๋ยวนี้นอนรออยู่ในบ้านนอนดูอยู่ในมุ้งสบาย เปิดแอร์เย็นฉ่ำ เดี๋ยวมันก็เขียวใช่ไหมเนี่ย
ค่ะเขียวค่ะ
เดี๋ยวก็เอาถาดเอาน้ำรองถาด
ค่ะ
สวยอย่างเงี้ยหลานชอบมากเลยเนี่ย โจ๊ะโจ๊ะเลย อ่าแจ๋วเข้าเข้ามาถูกร้านเลยนะเนี่ย ดูวิธีการจัด
เยี่ยมเยียนเขา
ฮะ
มาเยี่ยมเยียนเวลาเราคนเล่นไม้
จ้ะ หาใครนี่บางคนก็มีคนว่านะตอนปลูกใหม่ๆแกปลูกทำไมไม้กินไม่ได้
โอ้ ป้า <laughs>
เออ ปลูกเดี๋ยวก็ลง
ป้าเขาเก่งจะแต่หา ป้ายุพิน
น้ำตายังไม่แห้งเลยเนี่ย
ป้ายุพินก็เก่ง
เองแหม
<laughs> น้ำตายังไม่แห้งเลยซื้อไว้อะ
ผมก็ติดตามบ่อยนะติดตามบ่อยไม่ไม่ติดตามไปสิงห์บุรีอ่ะ
โอ้หนูได้ยูทูบเรื่อยแหละ
ผมเปิดทีวีใหญ่นะไม่ได้เปิดโทรศัพท์ดู
นี่จ้ะ นี่จ้ะนี่จ้ะ คอนกของตัวนะ คิดตังเพิ่มก็ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรค่ะ
แต่มีเห็ดด้วยเพราะว่าหลานมีสองคนนะได้นกตัวเดียวเดี๋ยวแก
อ่าเพิ่มนกไปหน่อย
ไม่เป็นไร
พวกกันพวกกัน
นั่นแหละ ถ้าจะใส่อะไรก็ขอให้ใส่อย่างละสองตัวคิดตังเพิ่มไม่ว่าเพราะเดี๋ยวแบ่งไม่ถูก
อ่าได้ อ๋อผมชอบที่แกเสียงดังแล้วเนี่ย
อ้าวจริง
ฟังชัด
เสียงดังวังชัดไม่โกหก
ใช่ ใช่
เนี่ยมาเดี๋ยวขอขอดูเดี๋ยวเสร็จแล้วเดี๋ยวดูหน้านะ ไม่ใช่ดูหน้าคนทำนะ
ผมยังคิดผมยังคิดเลยโอ้โหยายพินไม่รู้หรอก
อยู่บ้านก็อีกรูป
เก่งแต่ขายยี่ห้า
มามา มาขอขอดูข้างหน้าหน่อยดิหันหันหน้าให้ดูมั่ง เสร็จแล้วจะเป็นยังไงดูนะจ๊ะ นี่จ้ะร้อยห้าสิบบาทนะจ๊ะพ่อจ๋าแม่จ๋ามากันได้เลยจ้ะในงานฤดูหนาวบอกเขานะว่ารู้จักยายพินจะได้คิดราคาเป็นพิเศษจ้ะแพงเป็นพิเศษ นี่ดูนะสวยจริง สวยจริงสวยจริง